สวัสดีครับ ใครที่ผมรู้สึกว่าจะสามารถเปลี่ยนความคลุมเครือให้กลายเป็นความชัดเจนได้ ต้องขอบคุณหลายพรรคการเมืองที่เคยคลุมเครือ รู้สึกตกลงแล้วอะไรยังไง หรือทั้งกระดานทุกพรรคการเมืองเอี่ยวกันหมด แล้วก็อยู่ภายใต้ระบอบของระบอบทักษิณ ซึ่งตอนนี้ก็เรียกว่าหายคลุมเครือแล้ว แล้วก็กลายเป็นความชัดเจนแล้วว่าณวันนี้สิ่งที่เขาต้องการก็คืออำนาจที่สูงขึ้นจากการเป็นนักการเมืองทั่วๆไป ซึ่งก็อยู่ที่ว่านักการเมืองคนไหนหรือพรรคการเมืองไหน ที่จะตอบโจทย์ผมได้ ไม่ใช่การหาเสียงแบบเชิงประชานิยมนะครับ แต่สิ่งสำคัญสุดคือทำให้ผมเข้าใจได้ว่าปัจจุบันนี้ สังคมเศรษฐกิจและกลไกของรัฐ มีอะไรบ้างที่เราสามารถที่จะเดินไปด้วยกันได้ แล้วก็สามารถที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไข หรือถ้าเกิดสามารถที่จะปฏิรูปนะครับระบบราชการบางบางส่วน โดยเฉพาะกฎหมายได้ก็จะเป็นประโยชน์ ดังนั้นการเชื่อมโยงสังคม นี่คือหัวใจสำคัญที่สุด คนสามวัย คนสามยุค การบูรณาการ คนสามช่วงวัย รวมไปถึงสังคมอาชีพที่มีความหลากหลาย เพื่ออะไรเพื่อที่จะมองเห็นกันชัดขึ้น ดึงศักยภาพของกันและกันมากขึ้น นโยบายเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้ผมสบายใจขึ้นว่าโอเคละมีพรรคการเมืองที่ตอบโจทย์ผมได้ มากกว่านั้นก็คือการเชื่อมโยงสังคมอาชีพเข้าไว้ด้วยกัน เชื่อมโยงโครงสร้างทางเศรษฐกิจนะครับระดับมหภาคที่ทำให้เรามั่นใจแล้วว่าโครงสร้างโลจิสติกคือระบบการขนส่งมวลชนก็ดีส่วนขนส่งสินค้าก็ดี พร้อมและที่เราจะเปิดรับในเรื่องของการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ แล้วก็ปรับฐานเศรษฐกิจฐานรากให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้น มากกว่านั้นยังมีเรื่องของการจัดการเรื่องหนี้สินที่ชัดเจน พูดได้อย่างกระจ่างอย่างอย่างสบายใจ แล้วก็ทำให้เรามองเห็นว่าการจัดลำดับในการปรับหลายสิ่งหลายอย่างก็เพื่อการจัดการเรื่องหนี้สินครัวเรือนเนี่ยให้มีประสิทธิภาพหรือคาดหรือหนี้สินภาคนักลงทุนผู้ประกอบการต่างๆในช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ยอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย แต่หลังจากโควิด สิบเก้า เริ่มซาลงเนี่ยการจัดทัพเรื่องการบริหารจัดการหนี้เนี่ยก็น่าจะเต็มที่ เพราะฉะนั้นการเชื่อมโยงเศรษฐกิจแบบนี้ ผมตอบได้เลยว่าผมสบายใจ เพราะฉะนั้นโอกาสที่วินาทีสุดท้ายผมจะเลือกก็มีโอกาสครับ อยู่ที่ว่าจะมีข่าวคราวเหม็นโชก่อนเลือกตั้งน่ะก็ไม่สามารถจะเลือกได้ก็ต้องยอมรับ ผมก็คงต้อง no สน no care no vote ตามนโยบายหลักของผมนะครับ ทีนี้มาเรื่องของการเชื่อมโยงนโยบายแห่งรัฐกันบ้าง นั่นก็คือในเรื่องของการเข้าใจกลไกของรัฐ และเข้าใจถึงปัญหาในเรื่องกลไกของรัฐด้วยว่าเราจะต้อง ทำความเข้าใจร่วมกันเพื่ออะไรเพื่อส่งเสริมให้ เลือกคนเข้าไปในรัฐสภาเนี่ยมีความคิดคล้อยกันมีมีความคิดคล้อยตามกันว่าโอเคละ ไม่ใช่ไปเปลี่ยนรูปแบบการปกครองไม่ใช่เปลี่ยนแปลงจนกาลหนแต่เราเปลี่ยนในสิ่งที่ ซ้ำแซะซ้ำซากซ้ำซ้อนสิ่งต่างเหล่านี้ทำให้กฎหมายออกมาใช้ในในฉบับเดียวกันได้เช่นในยุคคสช.ก็จะมีพระราชบัญญัติว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างทำให้ทุกกระทรวงทบวงกรมจากระเบียบกลายเป็นพระราชบัญญัติเดียวกันใช้ในการที่จะดูราคากลางก็ราคาราคากลางเป็นบัญชีเดียวกัน การใช้ระเบียบการใช้พระราชบัญญัตินี้จึงถือได้ว่าทำให้ระบบราชการนั้น ลด ลดการเอ่อเรียกว่าลักลั่นกันหรืออาจจะแบบเอ่อทำไมกระทรวงนี้เบิกแบบนั้นกระทรวงนู้นเบิกแบบนี้ นั่นก็คือทำให้ทุกกระทรวงทบวงกรมเนี่ย เป็นในลักษณะของการจัดซื้อจัดจ้างที่ตรวจสอบได้ง่ายขึ้น เอ่อเถียงถามว่าก็คือลดอัตราในความผิดพลาดในการจัดซื้อจัดจ้างก็แล้วกันนะอย่าไปชี้ว่าเขาจะต้องทุจริตเลยแล้วกัน ทำให้การจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐมีประสิทธิภาพสูงขึ้นและในเรื่องของพระราชบัญญัติว่าด้วยการงบประมาณปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งกำลังจะพยายามควบคุมการบังคับใช้ไปยังท้องถิ่นซึ่งก็จะสามารถทำให้ท้องถิ่นกับข้าราชการส่วนภูมิภาคส่วนกลางเนี่ย การปกครองส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นเนี่ยใช้พระราชบัญญัติเดียวกันรวมไปถึงการให้ความสำคัญกับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตที่จะทำหน้าที่ในการเป็นกรรมาธิการอนุกรรมาธิการในการที่จะตรวจสอบรายละเอียดนะครับของโครงการต่างๆที่นำเสนอนะครับของงบประมาณผ่าน สำนักงบประมาณโดยใช้กลไกของรัฐสภามาเป็นตัวตรวจสอบแล้วก็ให้การรับรองหรืออาจจะปรับก้งปรับแก้ต่างๆก็จะเป็นอยู่ในลักษณะแบบนี้ทำให้เราสามารถมั่นใจได้ว่าคะแนนเสียงที่เราเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรไปนั้นเนี่ย สามารถหยั่งรากลึกในการพัฒนาท้องถิ่นของเราได้อย่างแท้จริงนี่แหละครับคือสิ่งที่ผมมองทำให้ผมมั่นใจมากขึ้น แต่ทีนี้เรามาดูพรรคก้าวไกลแล้วกันว่าเพราะอะไรผมถึงเห็นต่างจากพวกก้าวไกล เอฟ ซี ครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกครับเขาบอกว่าเปลี่ยนรัฐบาลไม่พอต้องเปลี่ยนประเทศ คือจริงๆตอนนี้ปัญหาเหลือแค่ไม่กี่อย่างแล้วที่ต้องแก้ แก้ในระดับจุลภาค ไม่ใช่แก้ระดับมหภาคตอนนี้มหภาคเราแก้จนเรียกว่าจนสุดๆแล้วเหลือแต่ระดับจุลภาคคือต้องแตะมือกับท้องถิ่นแตะมือกับประชาชนภาคการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนองค์กรสาธารณประโยชน์ภาคประชาชนนะครับอพม พอชอย่างเงี้ย ที่ที่ภาคการเมืองเองก็ต้องมีส่วนในการขับเคลื่อนเพื่อจะได้รวมเสียงของประชาชนสร้างความเข้าใจกลไกของรัฐมากขึ้น แล้วก็ทำทำหน้าที่ ในการที่จะสร้างความเข้าใจในการอยู่ร่วมกันภายใต้สังคมเดียวกัน และโครงสร้างเศรษฐกิจที่เอื้อต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตของทุกคนในระดับท้องถิ่น สิ่งต่างเหล่านี้พรรคก้าวไกลไม่ได้มองอย่างผมครับ ดังนั้นผมไม่สามารถที่จะไว้วางใจพรรคก้าวไกลได้ นี่คือเหตุผลครับ สวัสดีครับ